แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆ หน้าเหมือนแขกตากลมผมยาว ผิวพรรณออกเป็นสีขาวๆ ความสูงความยาว 180 พอดี หุ่นบางร่างเพรียวลองช่อง ใส่เส้นทอง 10 บาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศี 25 พอดี อายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันที่บ้าน เข้ามาในงานเข้าพรรษาน้ำพอง บรรยากาศทำให้สองต่อสอง สบตายืนมองเขาชักกล้องถ่ายเอา ต่อจากนั้นเขามาควงเขามาจีบ ฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นาน เห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสาร เขามีการงานอยู่ที่กทม. ความเร็วจ่อสีมาขอตั้งหลายเทือ ความเร็วจ่อสีมาขอตั้งหลายเทือ ซุมพ่อแม่พวกเสื้อกะวางเนื้อเสื้อใจ จนละว่าได้มาเที่ยวงานใหม่ ขอบอกตัวเพลอใจปล่อยเขาล้วนเลือง เขาชมเล่นในโฮเต็นแต่หัวค่ำ เขาชมเล่นในโฮเต็นแต่หัวค่ำ ถูกเขาทำปนปี้ เดี๋ยวนี้ผ่านกาย จนว่าได้เวลาล่วงตี 3 จนถึงยามสิเมือนอนกะบ่จอนมาเอิ้น นั่งตบยุงรุ่งเช้าจนตี 5 ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกพื้น แฟนฉันนัดจะมารับตอนกลางคืน แต่วันขึ้นท้องฟ้าโปร่ง 6 โมงตรง หรือรถเก๋งเขาไม่มีทางออก จอดข้างนอกเคลื่อนสลับกลับไม่ไหว ฉันคิดแปลกเลยลุยแหลกตามเขาไป ถามที่ไหนก็ไม่มีวี่แวว จนลงห้องสาวน้ำพองคนซา จนลงห้องสาวน้ำพองคนซา น้ำตาไหลอาบหน้าของท่าผู้บ่าวรวย ไผสิช่วยออกค่าโดยสาร สาวน้ำพองมางานหลวงนั้นเลยไป ไอ้ไทยคุณสิสวงกะละมาโฮ มานำแฟนผู้โก้เข้าซอทิ่มซ้ำแมว เห็นหุงแล้วน้ำพองอยู่ทางใด เอามนทินงานใหม่ ได้กล่อมใจ นอขึ้นบ้าน